สวัสดีครับ ผมไอซ์จาก YouTube KamonWay นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ข้างเมืองพอนเตล่านะครับผม เดี๋ยววันนี้ผมก็จะพาไปอีกที่นึงนะครับ ที่เก็บเลเวลในช่วง13 ก็คือหลังเปลี่ยนอาชีพคลาสแรกนะครับ จนถึงประมาณ 25 ได้นะฮะ ก็ที่ที่เราจะไปก็คือไปตีตั๊กแตนกันนั่นเอง Rocker นะครับ Rocker เนี่ยมี2ทางนะครับ ก็คือ จากข้างซ้ายของเมืองมอลล็อก เอ้ย ข้างซ้ายเมืองพอนเตล่าเนี่ยก็ลงไป1แผนที่ก็เป็น Rocker นะครับ หรือจะเดินมาทางซ้าย1แผนที่ก็เป็น Rocker เหมือนกันนะฮะเดี๋ยวผมมาทางซ้ายแล้วกันนะครับ ข้างล่างน่าจะคนเยอะ โอเค เดี๋ยวเราเดิน เดินมาเรื่อยๆก่อนแล้วกัน นี่เดินเดินมาทางซ้ายเรื่อยๆนะครับผม นี่ตอนนี้ผมก็15เท่าเดิมแหละ ยังไม่ได้ไปไหนเลย เดินไปเดินมาเนี่ย ไปครับไปครับ กระดึบกระดึบนะครับ ไอ้แคทช็อปมัน บังแผนที่นะฮะ เป็นไรครับ เดี๋ยวเราเดินเดาๆเอาละกันว่ามันจะเข้า warp ตรงไหนนะ นี่เจอ warp แล้วเจอ warp แล้ว นี่ครับ มอนเป็นฝูงเลยนะครับ ก็หลักๆที่เรามาตีก็คือนี่ครับ Rocker นะครับ ก็เป็นธาตุดินนะ ถ้าใครจะเอาไฟโบ้มายิงก็ได้นะ นี่ครับ ก็ คนที่เพิ่งเปลี่ยนอาชีพมานี่ก็สามารถมาเก็บได้โดยไม่ยากเย็นมากครับ ก็ตี Rocker ไปเรื่อยๆนะฮะ ก็ลุ้นการ์ดเอาครับ การ์ดมันเป็นคุณสมบัติ DEX +1นะฮะ ก็พอจะมีราคานะครับสำหรับ hunter แต่ hunter เดี๋ยวนี้เขาก็ไม่ค่อยได้ใช้กันแล้วครับ การ์ด Rocker ก็ไปใส่การ์ดอย่างอื่นแทนแล้วกัน เพราะมัน DEX 1มันน้อยมากนะครับ ถ้าเทียบกับการต้องเอาไปเปลืองสล็อตไปใส่เสื้อนะฮะ ก็ Rocker นี่ก็มี drop หอกเหมือนกันนะ ถ้าผมจำไม่ผิดมันจะมีหอกอันนึงก็ขายได้หลายพัน หลายพันอยู่นะครับผม โอ้เห็นไหมครับว่าตีเต็มเลยนะครับผม นี่ถ้าใครอยากเก็บเลยก็มาได้นะครับ จากซ้ายพอนเตล่านะครับ ก็ซ้ายอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ก็จะเจอกับ ฝูง Rocker นะครับ มันมี2แผนที่อย่างที่บอกไปนะฮะ ตรงนี้ก็ใช้ได้เหมือนกัน หรือจะด้านล่างของทางซ้ายพอนเตล่าก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับผม นี่โอเคครับอ้าว Hornet อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ drop เมนกูเช่4รูนะครับผม ก็ ใช้ได้ก็มีราคาอยู่เหมือนกัน 2-3 พัน นี่ ก็สรุปก็คือตีหมดทุกตัวใน map นี้นั่นแหละฮะ โอเคครับ อย่าลืมกด Subscribe YouTube KamonWay ด้วยนะครับ เวลาผมมีคลิปใหม่ๆ หรือเนี่ยแนวทางการเก็บเลเวลอะไรอย่างนี้ก็จะเอามาลงใน YouTube นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ